ขอดูคะแนนครับ
คะแนน 54-47 ที่ทำให้ทั้งคู่ปฏิเสธข้อเสนอเงินสด
หมดเวลาเก็บเงินครับ
50,000 บาท
เอาล่ะครับมีคนเดียวเท่านั้นที่จะชนะในรอบนี้นะครับ และ The Winner Is ในรอบนี้ ก็คือ คุณหลินครับ ป๊าป๊า ป๊าป๊าหลินชนะแล้วป๊าป๊า และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอิดด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับคุณอิดครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับ
คุณต่อรักกับคุณเหน่งพิชัยยุทธ
รอบต่อไปก็เจอสายแข็ง คือได้เจอแสงทองส่องใจจริงๆแล้วคือได้เจอของจริงแล้ว แต่ว่า ถ้าถามว่าสู้ไหมเนี่ย ในใจต่อลึกๆอ่ะต่อสู้มากเลยนะ คือต่อจะเดินเกมในแบบที่ต่อสู้ได้ ต่อมีความหวัง คือโอเคต่อเจอของยาก แต่ต่อไม่ผิดใช่ไหมคะ ที่ต่อจะมีความหวังว่าเศษเสี้ยวในนั้นต่อชนะ แน่ๆ
โอ้รอบที่แล้วนี่เป็นรอบที่ผม หนักใจมากเหมือนเป็นฆาตกรไงไม่รู้ รอบต่อไปผมว่าผมไม่กลัวแล้วนะมันผ่านจุดที่ผมที่จะลำบากใจได้แล้วทีนี้ผมเจอผมก็ไม่กลัวผมก็ร้องเต็มที่ของผมแหละ ไม่รู้ว่าเขาจะเก่งกว่าผมหรือไม่หรือว่า คณะกรรมการจะเห็นว่า เขาเก่งกว่าผมหรือผมเก่งกว่าแต่ผมก็ทำเต็มที่ของผมเหมือนเดิมครับ 150% เหมือนเดิม
คุณต่อรัก และคุณเหน่งนะครับ ทั้งสองคนบนเวที The Winner Is กับเพลงที่2แล้วนะครับเพลงที่สำคัญมากถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มต้นที่คุณต่อรักกับเพลงกลับคำเสียเชิญครับ
แค่เพียงหนึ่งนาที ที่เธอพูดว่า รู้ตัวบ้างไหม ว่าพูดอะไรออกมา ใจเย็นๆดีไหม ฉันจะให้เวลา คำที่เธอพูดมา ฉันจะลืมมันไป กลับคำเสีย อย่าอายมันออกมา โปรดจงคิดดูอย่างช้าๆในใจ คำบางคำนั้นแรงเกินไป และมันทำลายจิตใจ เกินทน กลับคำเสีย อย่าอายคำร่ำลา อาจเป็นเพราะเราเหนื่อยและล้าเกินไป มองดีๆพูดจากันใหม่ ก็เรามีกันอยู่เพียงสองคน กลับคำเสีย อย่าอายคำร่ำลา อาจเป็นเพราะเราเหนื่อยและล้าเกินไป มองดีๆพูดจากันใหม่ ก็เรามีกันอยู่เพียง สองคน
101 คนบน W ครับเผื่อใจไว้ก่อนนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้ว คุณเน่งกับรักเธอประเทศไทยเชิญครับ
เป็นตัวเป็นตนรวมเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอน จะตึงจะตังขึงขังหรืออ่อนอ่อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จดจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำลายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม ของใครใครก็ห่วง ห่วงเธอดังดวงใจ ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว หลับเธอหลับให้สบายสาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำลายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม ที่ยอมให้ใครมาทำลายเธอมันไม่ได้ไงรักเธอมันแท้ใจ
101 คนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ และตอนนี้นะครับ101 คนบน W ทำการเลือกเรียบร้อยแล้วแหละครับ ขอดูคะแนนครับ78 ต่อ 23 ห่างพอสมควร ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอจาก The Winner Is เงินสดในรอบนี้ 100,000 บาทจากธนาคารกรุงศรีนะครับ พี่เหน่งครับ
ครับผม
เห็นคะแนนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกสบายใจฮะ
เราพี่เหน่งมั่นใจมากๆเลย
ผมมั่นใจ 150% อยู่แล้วครับ
พี่เหน่งครับพี่เหน่งมีคดีอยู่นะครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะ ฆาตกรรมสุภาพสตรีใช่ไหมครับคุณอ้น
พี่มีอะไรจะพูดกับเธอหน่อยไหมครับ
ไม่ใช่สตรีมีครรภ์นะคะ
<laughs> เป็นสตรีที่สวยมากด้วยเสียงก็สวยมากด้วยครับ
ค่ะใช่
ก็ต่อน้องรัก100,000ไม่น้อยนะ เดี๋ยวพี่ไปร้องให้ร้านต่อนะ
โอเคค่ะ
รับตังค์ไปเถอะเชื่อพี่นะ
คุณต่อรักคุณได้ยินแล้วสนใจจะรับนักร้องคนนี้ไหมครับเข้าที่ร้าน
ไม่คือต่อก็จะเอา10 ล้านเอา10
ไม่สนใจเหรอครับ
ล้านมาจ้างนั้นเหน่งไปอีกทีหนึ่งนี่แหละค่ะ
โอ้ เอาสิ ถ้างั้นผมถามคุณต่อรักบ้างดีกว่าเห็นคะแนนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
พี่เหน่งบอกว่า150พอดีเราเตรียมมา200อะค่ะ
โอ้
ทอนต่อทอนให้50แล้วกันนะคะ
<laughs> มีทอนด้วย แต่ในรอบนี้เราจะมีตัวช่วยนะครับเพื่อช่วยพวกเขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวเราจะเฉลย1เสียงจาก101โหวตบน W นะครับ ขอเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
สวัสดีครับ ถ้าเปรียบเวทีนี้นะครับเป็นเวทีมวยนะครับ ฝั่งสีเหลืองนะครับก็คือแบบว่าค่อยๆชกแต่ชกเข้าเป้า
ครับ
ค่อยๆชก footwork ไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งสีเขียว
ครับ
เป็นบุคคลอันตรายมากๆ คุณเด่งคุณเป็นคุณบุคคลอันตรายมากๆคุณคือคุณมาแล้วก็ตะลุมบอลชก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 แต่แบบหมัดแรกอะครับ ก็ยอมรับแล้วก็เห็นว่ามันมีผิดพลาดเป้าบ้าง แต่คุณก็ชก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 คือตะลุมบอลนะครับ มันก็เลย ดูแล้วได้ใจ
โอ้โหพูดอย่างนี้ พี่หนึ่งพูดอย่างนี้แล้วยังไงล่ะ แต่พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งเลือกแบบไหนครับ
ผมให้มวยบ้าดีเดือดอย่างพี่เหน่งครับ
พี่หนึ่งได้1คะแนนแล้วนะครับนั่นคือ1คะแนนจาก101โหวตบน W เท่านั้นนะครับคุณต่อรักครับคุณยังไม่ได้คะแนน แต่ยังไม่ต้องกลัว เรายังไม่รู้คะแนนที่เหลือจริงไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีนี้ คิดให้ดีนะ คิดให้ดีนะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ3 2 1